แบตมันหมดหรือเปล่า ใช่ไงแบตหมด โอ้วิดีโอ สวัสดีครับพี่ดา
ไม่อย่าดิวะ
อ๋อพี่ดาวันนี้เดินนี่กันเหรอ
แล้ว
สวัสดีครับพี่ดา
พอละอย่านัด ไอ้เหี้ยนัด
โอ้พี่ดา วันนี้วันนี้พี่ดาจะดูรถคันไหน
อะไรกูขอถ่ายรูปได้ไหมล่ะฮะ
วันนี้พี่ดาดูรถคันไหน
มึงพากูไปถ่ายกับกับไอ้นี่ดิกับไอ้อะไรนะก็อดซิลล่าดิ
ก็ซิล่าครับ ไอ้พรุ่งนี้แวะเซเว่นไหม
ไม่
โอเบียร์แวะให้หน่อยได้ไหม
ทำไม
ซื้อโค้ก
ไม่ได้ไหม
โอเบียร์ ซื้อโค้กอะ
เอ้า
เดี๋ยวจ่ายให้เลยยี่สิบบาท
ไม่
ยี่สิบบาทเลยนะ
รู้ไหมว่ามันเสี่ยงแค่ไหน
ทำไมวะ
มันเป็นของผิดกฎโรงเรียนไม่ใช่เลย
มะระยังเอามาเลย
โค้กอะ ก็นั่นมันกล้าไงแต่เขาไม่กล้าโว้ย
ใช่เหรอ
มันก็ฝากไอ้มาละเองสิ
ไม่มะระไม่ได้แวะเซเว่น
เอ้า งั้นก็ไม่ต้องกิน
เอางี้ไหมเดี๋ยวเออไม่เป็นไรให้เขาเอามาดีไหม
แล้วแต่
เซียนวะเซียน
ถ้าเองอยากกินก็เอามาแต่ถ้าไม่อยากก็ไม่ต้องเอามาแค่นั้นแหละง่าย
เนี่ยแล้วยังกินไหมแล้วยังกินไหมเลี้ยงเลย
ๆ
กินไหม
เออเดี๋ยวดูก่อน
พูดดิพูดดิ วันหลังถ่ายกูให้รอๆหน่อย
อ่าอ่ากินกินกินอ่าอ่าอ่ากินก็ได้กินกินกิน
กินนะ
เออ
เออพูดดิ วันหลังถ่าย ถ่ายกูให้รอๆหน่อย
ไม่
เออ เอาไปใส่คลิปเนี่ย
เออ <laughs> ไม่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 
บอกจบก็ได้
เออจบจบจบพอละพอละพอละ
มาแล้วนะ